รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ โคเรียคิง เฟสเซ็นเตอร์
คุณจันทร์ เป็นคนจังหวัด
ผมเป็นคนที่โคราช นครราชสีมา
และงานแรกคือ
ก็คือทำงานพาร์ทไทม์ก่อน
ครับ
ไปทำงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในกรุงเทพ
แล้วก็มี คุณเดวิดเนี่ยมาทาน
ใช่ฮะครอบครัวนี้มาทาน
มากับภรรยาเขาด้วย
มากับภรรยาก็ได้เสิร์ฟอาหารให้อะไรเงี้ยก่อนจะจากไปฮะ ท่านก็บอกว่านี่คือที่อยู่พวกเรานะหลังจากนั้นท่านก็กลับไปต่างประเทศเราก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้วก็
นานไหมครับกี่ปีก่อนจะเจอกันอีก
2 ปี 2 ปี
ใครติดต่อใครครับ
ผมเขียนจดหมายติดต่อกันว่าเขากับครอบครัวจะมาอีกนะเมืองไทย
และ feel ไหนถึงเขียนจดหมายหาเขา
ผมก็อยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยนะเพราะว่าตอนนั้นเรียนประมาณปวช 2กำลังเริ่มจะเรียนภาษาอังกฤษเราก็เขียนแค่สวัสดีครับท่านครับผมชื่อนั้นชื่อนี้ถึงได้ออกไปลักษณะนี้
ครับ ครับ
ครับผมหลังจากนั้น2 ปีต่อมาท่านก็มา ท่านเชิญผมไปที่ เมืองนอกหลังจาก2 ปีถึงได้รู้ว่าเป็นมหาเศรษฐี
ใหญ่ใหญ่ขนาดไหน
เป็นมหาเศรษฐีคือมีบ้านใหญ่ที่สุดในฮาวาย44 ห้องเป็นคฤหาสน์ใหญ่ที่สุดในฮาวายเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์บริษัท นะเป็นบุคคลสำคัญในกองทัพ
ซึ่งก่อนนั้นเราไม่รู้ข้อมูลตรงนี้เลย
ไม่รู้เลย
และพอคุณไปที่บ้านหลังนั้นที่อเมริกา ไม่อึ้งเลยเหรอครับ
อึ้งมากครับประหลาดใจ
ในใจคิดอะไร
เขาหลอกเรามาทำอะไรหรือไม่นี่
เออ
บ้านทำไมใหญ่แบบนี้
เออ
เวลาอยู่เมืองไทยไม่เห็นพูดแบบนี้
เออ
มันทำให้เราประหลาดใจมาก
ครับ
แต่ท่านมีความเมตตามากโดยเฉพาะคุณวาลลี
วาลารีนี่คือคุณแม่
คุณแม่ฝรั่ง
ครับ พอ ไปเที่ยวบ้านเขา
ครับ
เกิดอะไรขึ้นต่อ
ผมไม่ได้อยู่นานนะผมอยู่ประมาณครั้งแรกเลยเนี่ยประมาณสัก2
ครับ
อาทิตย์
ครับ
นะท่านก็พาได้ไปเที่ยวนะไปแนะนำที่นั่นที่นี่หลังจากนั้นก็กลับประเทศไทย
ครับ
นะ หลังจากนั้นท่านก็ไปไปมามาแบบนี้จนถึง14 ปีให้หลัง
14 ปีให้หลัง
ท่านถามเราเลยว่าอยากเป็นลูกท่านไหม
งงไหมตอนนั้น
ก็งงครับ
เรามีพ่อมีแม่อยู่แล้วนี่ใช่ไหม
มีพ่อมีแม่อยู่แล้วครับ แต่ก็รู้ว่าทำไมเขาถึงได้อยากได้เราเป็นลูก ท่านทั้งสองไม่ใช่คนโง่
ครับ
ท่านดูเรามาถึงขนาด14 ปีเต็มๆนะถึงเอ่ยปากเมื่อถึงเวลานั้นท่านก็แก่ชราแล้ว ท่านถึงได้ขอเราเป็นลูกเมื่อขอเราเป็นลูกเราก็ ก็ยินดีครับ เพราะท่านเป็นคนดี
ผู้ที่สงสัยว่าการที่เขาขอและเป็นลูกเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ต้องเป็นลูกก็ได้แต่เป็นเพราะว่าเขาต้องการคนสืบทอดต่อมรดกต่างๆของเขาที่เขาไว้ใจที่สุดหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าของทั้งหลายที่มีทั้งหมดเนี้ยจะต้องการคนสืบทอด
นี่คือของทั้งหมดของเขาเลย
ทั้งหมด
ของเดวิดกับวาลารีเหรอ
ใช่ของผมแทบไม่มี
เขาเป็น ครับ
รูปนี้300 กว่าปี เป็นศิลปินภูซิน
ครับ
ฮะ เป็นคน วาดเอาไว้
มาจากไหนครับนี่
ฝรั่งเศสครับผม
โอ้โห ตีมูลค่าได้ไหมครับ
ภูซินเนี่ย ถูกจำหน่ายไปเนี่ยเมื่อ4 ปีที่แล้ว โดยคริสตี้เป็นคนประมูล
ครับ
800 กว่าล้านเองครับ
แค่800 กว่าล้านเอง
ครับผม
งั้นถ้าเกิดรายการออกอากาศในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าคนที่ติดตามชมอยู่สามารถ มาช่วยคุณได้สิใช่ไหมฮะ
ยินดีมากยินดีมาก
ศิลปินจิตรกร คนที่เป็นเจ้าของมิวเซียมพิพิธภัณฑ์เผื่อเขาดูแล้วเขาอาจจะร้องอ๋อไงว่าอ๋อภาพที่มันหายไปจากโลกมันมาอยู่ที่บุรีรัมย์นั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ท่านจะปกปิดในที่นี่ทั้งหมดไม่ให้คนได้ดูและถ่ายภาพเหตุผลของเดวิดนั่นก็คือว่าอาจารย์เอ๋ยถ้าบุคคลทั้งหลายรู้ว่าของเหล่านี้อยู่ที่นี่ที่นี่จะไม่มีความสุขเลย แต่ถ้าหลังจากฉันตายแล้วจงจำไว้ว่า จงไปหาผู้นำทาง ให้มานำสิ่งเหล่านี้ไปสู่ในที่ที่ควรอยู่ แล้วเจ้าจะหมดภาระของเจ้าเอง และผมก็หวังมุ่งหวังว่ารายการของคุณ
ครับ
จะนำ ผู้นำทางมาให้ผม จะได้ปลดภาระที่อยู่ในใจผมผมจะไปในสิ่งที่ผมควรจะไปมันเป็นที่ที่เขากำหนดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
แน่นอนแน่นอน แน่นอน ไม่ใช่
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 <laughs> ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่มันเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดแล้วต่างหากล่ะ
ไม่ใช่เรื่อง ตั้งแต่ตอนที่เราทำเรื่องราวของศิลปินผู้ยิ่งใหญ่อย่างถวัลย์ ดัชนีแล้วผมก็ไม่ได้เจอกับดอยทิเบตลูกชายอาจารย์ถวัลย์อีกเลยครับ ครั้งนี้พอเราติดต่อไปว่าอยากให้มาช่วยดูงานศิลปะหน่อย ดอยทิเบตก็ตกลงเดินทางมาบุรีรัมย์ทันที
คือจริงๆวันนาถเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงของประเทศกัมพูชานะฮะเพื่อนบ้านเราแล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่เป็น story เคยติดคุกอยู่นะฮะแล้วก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องต่างๆในคุกแล้วก็ออกมาเนี่ยแล้วก็ วาดภาพที่เป็นความทรงจำที่เกี่ยวกับเคยผ่านอดีตกับการคุกมาก่อน
งั้นก็แปลว่าภาพเหล่านี้เนี่ย original แน่นอน
ใช่ครับ original ครับ
ภาพสี่ภาพนี้ผมเป็นคนรับมาจากมือท่านเอง
เดี๋ยวก่อนคุณเดวิดให้คุณบินไป
เดวิดเขาบินไปเองกับผม
ครับ
เขาก็เดินทางไปที่พนมเปญหลังจากนั้นก็เจาะจงไปเลยหาวันนา
ครับ
หาให้เจอ พอเจอวานนาถก็ขอร้องวานนาถว่าจงเขียนสิ่งต่างๆในหัวสมองที่ผ่านมาในสงครามให้ ส่วนวานนาถบอกว่า กับผมไม่อยากเขียนในสิ่งที่ ทรงจำไว้แต่เดวิดบอกขอร้องว่าข้าพเจ้าขอร้อง ขอให้ท่านเขียนให้เราสักสี่ภาพเถอะหลังจากนั้นมีการตกลงกันว่าจะเขียนครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายครับ
อันนี้เราจะตีมูลค่ายังไงดีจากเรื่องที่เรา
ผมว่าจริงๆอันนี้ก็จริงๆเขามีราคากลางอยู่
ถ้าตามหลักก็ตี ครับ
แต่ว่าตอนนี้เนื่องจากที่ศิลปินเสียชีวิตไปนานพอสมควรนะฮะราคามันก็จะ
พุ่ง
พุ่งขึ้นเยอะมันก็อยู่ที่ความพอใจมากกว่า
อย่างชิ้นอย่างภาพหนึ่งเนี่ยถ้าคนที่ชอบวันนาถมาก เขาพร้อมจะจ่ายถึงกี่ล้าน
มันอยู่ที่ว่าถ้ามันเป็นเซตมันก็น่าจะได้อยู่
สมมติว่า4ใบ4ภาพ มันเป็นหลัก10 ล้าน
ผมว่าไม่น่าถึง10 ล้านนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นหลักล้านได้แต่ว่าก็อยู่ที่ความพอใจของคนซื้อคนขายมากกว่า
ครับ ดอยทิเบตนี่คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นรูปพิมพ์นะครับเป็นรูปพิมพ์ของฮิโรชิเงะนะครับ
ฮิโรชิเงะ
ครับ คือต้องย้อนกับเรื่องของ <coughs> ย้อนกลับไปนิดนึงว่าภาพพิมพ์ญี่ปุ่นเนี่ยให้อิทธิพลสูงมากกับลัทธิ Impressionist ถ้าเกิดดูประวัติจากประวัติศาสตร์ก็คืออย่างพวกโมเน่พวก ศิลปินยุคต่างๆของ Impressionist จะได้อิทธิพลจากการ จากภาพพิมพ์แบบนี้นะฮะถ้าอย่างสะพานไม้ญี่ปุ่นอย่างของโมเน่ถ้าสวนเราจะเห็นสะพานเขียวๆนั่นก็ inspiration มาจากญี่ปุ่นเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตามบ้านตามสตูดิโอต่างๆของศิลปินเหล่านั้นเนี่ยอย่างบ้านโมเน่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็จะมีภาพพิมพ์ของฮิโรชิเงะของอะไรพวกนี้อยู่ด้วยเป็นคอลเลกชันส่วนตัว
งั้นอันนี้ก็มูลค่าสูงพอสมควร
สูงพอสมควรครับ
สูงพอสมควรเนี่ยเหยียบหลัก10 ล้านไหมฮะ
ล่าสุดประมูลไปอยู่ที่รูปเนี่ยประมาณ 5,000 ถึง 10,000 เหรียญนะครับ
โอ้5,000 ถึง 10,000 เหรียญคุณผู้ชม
ต่อรูป
ลองคูณ35เข้าไป
คือจริงๆรูปเขียนพวกนี้มันต้องดูข้างหน้าข้างหลังดูกรอบดูหลายๆอย่างฮะ
ครับ โอ้
อย่างบางอันเนี่ยเขาก็จะมี signature หรือมีอะไรบอกไว้อย่างเงี้ยฮะ
นี่ไง <coughs>
มาจากแกลเลอรี่อะไรอะไร
Darius Gallery ใช่ไหมที่ฮาวาย
ใช่ครับ
นะฮะ Artist Hiroshige
ครับ
เกิดปี 1797 ศิลปะชิ้นนี้งานชิ้นนี้อยู่ในช่วงคริสตศักราช 1818 ถึง 1858 ในบ้านเรานี่มีคน นอกจากคุณพ่อแล้วมีศิลปินท่านอื่นอีกไหมที่จะ
จริงๆพวกครูบาอาจารย์ผมก็เก่งๆเยอะฮะแล้วก็พวกนี้ผมว่า มันพิสูจน์ในด้านของวิทยาศาสตร์ได้ลักษณะของ carbon test การ test อายุของวัตถุอะไรเงี้ยฮะก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง ล่าสุดเนี่ยมีการประมูลไป มีตีมูลค่าประมาณ5ล้านเหรียญ
5 ล้านเหรียญ
นะฮะเกือบ200ล้าน
ภาพวาด1ชิ้นมูลค่า200 ล้านอยู่ที่บุรีรัมย์